สวัสดีครับอยู่กับผมเบสใช่ไหมผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า S21 นะผมซึ่งเป็นรถถังอัตจรของประเทศรัสเซียของเรานะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมจะขอแบ่งเป็น2 part แล้วกันนะผมเพราะว่าคันนี้มันใส่กระสุนได้2ประเภทนะครับก็คือลูก HE นะผมลูกระเบิดแล้วก็อีกลูกนึงนะครับจะเป็นลูก HEAT ซึ่งลูก HEAT เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะแต่ว่ารอไปก่อน เดี๋ยวเรามาเล่นลูกระเบิดกันก่อนนะผมโอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 122 มิลลิเมตรนะครับผมกระสุนที่ผมจะมาก็อย่างที่บอกไปนะผมจะลูกระเบิดมานะครับ เจ้าก็สูงสุดอยู่ที่ 51 มิลลิเมตรนะครับทุกระยะเลยถือว่าแรงอยู่นะทั้งที่มันขนาดแค่ 122 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะผมที่ว่า 152 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาทีหลังนะครับ เอาคันนี้ก่อน โอเคเราโม้กันเยอะละส่วนเราจะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อะไรอะลำกล้องมันเหรอ ตรงนี้ล่ะใช่เลย เห็นแค่ลำกล้องก็รู้ตัวดีได้เป็นรถถังอัตจรยิงสบายเลยครับผมนี้ ก็เหมือนเห็นแล้วแล้วแล้ว แล้ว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  ยิงได้ไหมวะ มันมิดไปว่ะ ยิงแบบนี้ไปเลยละกัน ไม่ต้องเล็งหรอก ใกล้แค่นี้ เลยทำไมเสียเวลา น่าจะหมดแล้วไหมอ่ะ เพราะว่าแต้มโทเราลดแล้วครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยประมาทจัดไม่เห็น มาคิดกลับเข้ามาดิ เฮ้ยโดนตรงไหนไปดอกเดียวตายเลย จะไม่ตายได้ไงก็โดนรังกระสุนขนาดนี้เอ้ยเอ้ยอย่าตัดหน้าเห็นหัวไหมน่ะยิงรั้วให้หน่อยดิ เห็นหัวไหมน่ะ ชิคโคอยากยิงเลยเออสักดอกดิ <laughs> แล้วก็เอิญโดนไง เออเจ๋งว่ะ มันลอดรั้วไปด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องความฟุกนี้ เอ้ยมีคันนึงเห็นหัวไป เอ้ยแตกแน่แตกแน่ไหนวะ นิ่งๆนะเรียบร้อย หัวระเบิด มองหูข้าวสุกไปดิตรงนี้มีได้ยินเสียงชัดเจนครับผมเสียงเหมือนรถใหญ่ๆหนักๆใหญ่ๆหนักๆอ่ะที่แน่ๆถอยดีกว่า <laughs> กลัวแล้วเดี๋ยวไม่ตาย เสียงมันใหญ่หนักแน่น แพนเซอร์ดีตายไป โอเค เออเออเออบ้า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 
Hello there.
โอ้โห โอ้โห ฆ่ากูเหอะเงี้ย เป็นลูกเลยยัดเป็ด มันก็ต้องเป็นตรงนี้ ใช่ไหม ออกมา แจ๋ว ไม่มี damage เลย รูปผมมันแตกก่อนเลย อ้าวยังไม่ตายนี่หว่า เชื่อเฮ้ยเกือบละถอยก่อนถอยก่อนโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยปืนกลไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ ไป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  อุ้ยอุ้ยตายเลย T29 มาขอยัดหน้าสักลูกดิ โอ้โหซากมันบางพอดีเลยวะ หาเหลี่ยมก่อน แล้วต้องมีสักเหลี่ยมนึงที่ยิงได้อะ ไหนไหนไหนดูมั่งดูมั่ง พอมี F18 ด้วย F18 ตาย เอ้ยลูกหายไปไหนวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไกลแล้วไกลแล้วไป เรียบร้อย ล่วง <laughs> ตายไปด็อก ปิ้ว มับเข้าให้ตายไป รถถังสวีเดนเหรอ คันนี้ก็น่าสนใจนะหน้าตามันแปลกๆดีอ่ะ น่าเล่นน่าเล่นเป็นรถถังอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นเหมือนกันครับผม ตรงธง B เราโดนยึด หาก่อนนะ จุด B ระยะ400 เมตรโอเคเห็นละ ยิงไม่ได้อะดิ อยากยิงนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย กดอีกนิดนึง <laughs> ขอบคุณที่ขึ้นมา เพราะเมย์กูยิงไม่ได้ ผมยิงไม่ได้เมื่อกี้ถ้ามันไม่ขึ้นเนินมาให้ยิงนะ ผมบอกได้เลย ขอบคุณมากครับ นายนี่มีน้ำใจดีจริงๆเลย สุดยอดนะกดไปได้ ข้างหน้า เป็นไทเกอร์ วัยรุ่นหม้อหุงข้าวระเบิด แม่ <laughs> หม้อระเบิดไปดิ เจอไทเกอร์ทีไรหม้อระเบิดตลอดอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรุนแรงรุนแรง เจ็บมากแต่ดีที่ทะลุออกไปหมดเลยไอ้ตัวอะไรอะตายไปเลยละกัน เราก็ตายด้วย พอดีเห็นแวบๆ อยู่ที่มันโดนตรงไหน เจาะเข้ามาที่ข้างล่างทะลุยาวยาวไปเลย เฮ้ยปืนมันก็แรงนี่หว่า เฮ้ยมันยิงยากจังวะ ตายไปก่อนแล้วกันมึงอะ <laughs> ไม่ให้เก็บเว้ยก๊อตโบดอะ วัด เท่าไหร่อาจจะ700ตั้งไป600ก่อน600ไป โดนครับผมแต่ต่ำไป อุ้ยมีหน้าแข็งด้วย โอ้เชดถอย แลกกันไป คุ้ม ผมบอกเลย มันตายผมเจ็บ ซ่อมปืนแป๊บ ยิงเข้าแบบสบายเลย มาจากข้างบน แต่ขอก่อนได้ไหมขอจัมโบ้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยมา ไป ตาย แล้วก็คันนี้ เดินหน้าให้ต้นไม้บัง โอเคปืนเราพร้อม เหลือแค่โหลด เอ้ยยิงไปแล้วโว้ย หม้อหุงข้าวมึงระเบิดแน่เรียบร้อย หม้อหุงข้าวระเบิดไปดิ ฆ่ามันเหมือนมีสองคันเนาะ เห็นเครื่องยนต์มันละ ไปเลยไทเกอร์ ขอเห็นชัดๆ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวระเบิดไปอีกแล้ว ไทเกอร์ คิดอะไรไม่ออกยิงหม้อหุงข้าวไปเลย จู เรียบร้อยไทเกอร์ ไทเกอร์หนึ่งผมมั่นใจอยู่แล้ว มาแล้วไป สวย มาตกพื้นนะเมื่อกี้คุณเห็นไหม มาแล้ว นี่สูงหน่อย ไป ไม่โดน มาตรงนี้ รอบนี้แหละมึงแตกแน่ อยู่งั้นไปนะไอ้อย่าขยับดิอยู่เฉย ประมาณนี้ เอ้ย จะหยุดหรือจะเดิน ยิงดักไปเลยละกันไอ้เรียบร้อยตายไป ว่าไงเพื่อน มุมนี้อร่อยดีนะ ขวาครับ นั่นไงโอ้โหยิงไม่ได้ ยาของกู สวย ฮะ เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ โดนนะโดนบอกเลย 100% โดนเมื่อกี้ แต่ ลูกกูหายไปไหน ลูกดิ อ่ะรอบนี้ตรงนี้ครับผม ก็ต้องแบบนี้สิวะ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ ยิงไปปุ๊บหายปุ๊บ หายไปเฉยเลย โถ่เอ้ยอย่างดีนะมันไม่รู้ตัวรู้ตัวนะมีร้อนกันบ้างอ่ะช็อตเมื่อกี้ เอ้ยตรงนี้ศัตรูนี่แป๊บ นึงมาแล้วไปเรียบร้อยตายไป โทษทีเพื่อนไม่เห็นว่ะ เอาละ ไปหาดีกว่า ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีแวว คันนี้แน่นอน ไม่ใช่คันนี้ละแต่เป็นคันนี้ครับผม ไป เรียบร้อยมีคลิปส่งปิดแล้ว แค่นี้ก็สบายใจละ ทีนี้ก็แค่ ยิงให้ได้เยอะที่สุดนะ เราจะใช้ชีวิตรอดในบ้านของเขาได้อีกนานแค่ไหนกันนะ อยากรู้จริงเลย อ๋อ ไป เรียบร้อยตายไป เจ็ตแพนเตอร์ นี่ขออีก ทางขวาครับผม นั่นไงนั่นไงเอ้ยมันยิงอะไรไปก็ไม่รู้ เฮ้ยหลบไปก่อนรอดไป มาขี่มาอีกรอบนึง ยิงไม่แม่นหรอกผมอ่ะ จริงๆแล้วผมยิงไม่แม่นนะทำมาเหอะ หวัดดีเพื่อน จบสวยครับเกมนี้โอ้ยอิ่มจังเลย แล้วเจอครับทุกคน